อันนี้คืออะไร
เอ่อเจอพญาเสือโคร่ง
อ๋อพญาเสือโคร่งแต่ยังไม่บานเต็มที่นะครับ แบบเคยเห็นแต่แบบ ตุ่มๆน่าแล้วก็ เริ่มเริ่มบานนะครับนี่ แต่ว่าอันนี้ที่ ตั้งใจมาดูคือรองเท้านาลีนะ นี่ครับดอกพญาเสือโคร่งยังเป็นเสือน้อยอยู่นะครับยังบานไม่เต็มที่อ่ะหันหน้ามาหน่อยนางเอกนี่ เข้าฉากอ่า นะครับ ยังคิดว่าน่าจะสัปดาห์หน้าน่าจะ เบ่งบานได้เต็มที่นะครับอันนี้เรา แวะๆมานะครับ ขามาก็เห็นแล้วล่ะว่ายัง ยังไม่มาก ยังเริ่มจะตุมๆยังไม่ชมพูนะ นี่คือซุ้ม กล้วยไม้รองเท้านาลีนะครับ เนื่องจากเวลามีจำกัดนะครับก็อาจจะถ่ายได้ไม่ไม่มากนะครับอันนี้เป็น สับปะรดสีที่ควบคู่กับต้นไม้กล้วยไม้นาลีนะครับ รองเท้านาลีนะครับ โอ้ นี่ครับ แล้วก็เป็น น้ำตกนะครับ โอ้สวยงามมาก อันนี้มีเฟิร์น นะโอ้โห นี่ครับซุ้ม อันนั้น รองเท้านาลีสุขกุลนะ แล้วก็อันนี้ยัง ขาวๆ กล้วยไม้ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นสวน แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปในโดม อีกสักรอบ จะดับดับดับ นี่รองเท้านาลี จับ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  รองเท้านาลี สะพานต่อไม้ เซตนี้ก็เป็นรองเท้านาลีอินทนนท์ลาวนะครับ